เชฟทำงานอยู่สหรัฐมานี่นะ จนเป็น citizen นะผัดไทยสู้ชีวิตตั้งแต่ ผัดคนเดียวอ่ะ70 กิโลอ่ะเชฟไม่ได้มาพูดเอาโม้นะคุณไปดูในคลิปเก่าเชฟก็ได้ เนี่ยผัดไทยสู้ชีวิตอ่ะ พิมพ์เข้าไปเลยเนี่ยไทยเกียวเนี่ย คุณดูเชฟไปอยู่ใหม่ๆนะ เนี่ยนะ
Okay.
เชฟเคยให้คุณดูละ
You can video. Okay.
อันนี้เชฟตอน อยู่อเมริกา
Today I made tom yum for Hashimoto. Okay. He don't like spicy much. Okay. Let me see how I
เนี่ยเขาดู ยังอัด คลิปลง YouTube ไปอ่ะ
water. After that,
เนี่ยเป็นชีวิตอย่างนี้จริงๆผัดไทยอยู่คนเดียวอย่างนี้นะ
the pepper, red onion,
14 ชั่วโมง12 ชั่วโมงทำงานต่อวันกว่าจะลืมตาอ้าปาก
and after that is a lemon juice. Okay.
เนี่ยคนดูทำต้มยำขายเนี่ย
Put in the soup.
อันนี้ตอนไปสู้ชีวิตใหม่ๆ
Some chili paste and sugar. Okay. A little bit sugar.
ที่นั่งก็ประมาณ100 กว่าที่นั่ง180ที่นั่ง
Sauce. Okay. He want
ร้านใหญ่มาก
spicy now.
เนี่ยเชฟผัดไทยเนี่ยคุณดูหน้าตาเชฟเลย
Today I made pad thai cook. I cut the power. I show how to make it. Okay.
เนี่ยก็เนี่ยคุณดูไม่ใช่มันเล่าเรื่องไปเรื่อยให้ฟัง กว่าเราเนี่ยจะลืมตาอ้าปากได้คุณเชื่อไหม เชฟทำงานที่อเมริกา3 เดือนไม่มีวันหยุดสักวันเลยคุณ ถ้าด้วยความจนมันน่ากลัวรู้ป่ะ ทำงานนะ โอ้คุณอย่างพ่อเราก็ลำบากเนาะไปใหม่ๆเราก็ไม่ได้ว่าจะมีเงินมีทองอ่ะคุณ หน้านี่นะจะซื้อครีมกันแดดใส่ยังไม่มีตังค์เลย กลัวไม่มีเงิน ตอนไปใหม่ๆนี่อย่างนั้นนะอเมริกานี่นะไปใหม่ๆเนี่ยก็ไปเป็นลูกจ้าง ร้านตามโรงแรมอ่ะเข้าใจป่ะลาสเวกัสเนี่ยมันโรงแรมมันเยอะ แล้วก็ตอนหลังมา ตอนหลังมาก็ถึงมาซื้อร้าน รวมเงินมาซื้อร้านตัวเอง ไปใหม่ๆนี่นะใครว่าอยู่เมืองนอกสบายขอร้องเถอะ อยากให้ไปเจอจริงๆเลยจะรู้ว่ามันเป็นยังไง คนเราเนี่ยเป็นเกิดมาอยู่ประเทศไทยดีแล้วไม่อยากอยู่เลยไอ้เมืองนอกนี่งานหนักจะตาย เชฟขายของมาเนี่ยนะ ได้รางวัลไม่รู้กี่เนี่ย หนังสือต่างๆ Discovery เนี่ยเขียนถึงเราเยอะแยะรางวัลได้เป็น 5-6 รางวัลมาอยู่เมืองไทยนะ แค่ ใส่เสื้อแมคโครมาดูถูกว่ามีเรียกตัวเองว่าเชฟแหม ร้านเนี่ยนี่ไม่เชฟอ่ะเนี่ยไทยกริลเนี่ย กว่าจะมีบริษัทกว่าจะมีอะไร ใครเรื่องมาอู้ทำงานอเมริกาสบาย ที่เขาพูดว่าสบายก็ลำหนึ่งได้ผัวรวยอันนั้นนะอันนั้นก็เป็นบุญของเขาเชฟมันมีใครไป10 นิ้วคนเดียวไม่มีหรอกคุณ ไม่มีหรอก ลำบาก เนี่ยถามคนที่อยู่อ่ะคนที่ต้องไปสู้ชีวิตนะไม่ได้เกี่ยวคนได้ผัวเป็นเศรษฐีนะ ลำบากมากกว่าจะได้เงินกลับมาให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนไม่รู้เฮ้ยนี่ได้ผัวฝรั่งไปอยู่อเมริการวย เขาไม่พูดเพราะเขาหนึ่งเหตุผลที่ไม่พูดก็ว่า อย่างเชฟก็ไม่ได้พูดมาก่อนเชฟก็กลัวพ่อแม่เราไม่สบายใจก็ดี แต่คนอื่นไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างที่อเมริกา มาถึงก็แบมือขอสตังค์ เป็นร้อยคน ไอ้เรานี่นะผัดจนมือเนี่ยข้อเนี่ยคุณดูข้อมือเชฟเมื่อก่อนมือเชฟไม่อย่างนี้นะ เนี่ยคุณดูนะตามือเขาเรียกตามือป่ะทีเนี้ย กระดูกตรงนี้จนโปนเลยเพราะอะไรเราถือมีดถือกระทะอยู่อย่างเงี้ย ภาษีก็แพงอะไรก็แพง ดูมือเชฟเนี่ยกระดูกตรงนี้จนเป็นอย่างเงี้ยคุณดูเนี่ยกระดูกเนี่ยทุกวันทุกวันนี้ก็ปวดจะตายเนี่ยกระดูกนิ้วล็อกหมดอ่ะเพราะอะไร จับกระทะอยู่กระทะก็ใบขนาดนี้นะ อยู่อย่างเงี้ยคุณ หั่นอยู่อย่างเนี้ยทำอยู่อย่างเงี้ย ไหนสบายตรงไหนได้เงินมาก็ลำบาก สบายตรงไหนเรากลับบ้านมาเราก็ไม่อยากให้ใครว่าเราถูกไหม คนอื่นก็มาอยู่เมืองนอกสบายมาดาม ปะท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 ะ สุแม่ท่านเจ้าพ่อแม่พี่น้องเลยจะจบปริญญาตรีปริญญาโทล้างส้วมเหมือนกันนะเนาะ ไม่มีหรอก นะ ไม่มีหรอก ไอ้ค่าแรงเรามันก็ตอนเราไปใหม่ๆค่าแรงเรามันก็ที่เวกัสมันก็ไม่ใช่ก็ได้8 เหรียญใช่ไหม minimum rate มัน8 เหรียญตอนไม่ใช่เนี่ยตอนนี้ไม่รู้เลยนะ8 เหรียญ ขึ้นมา10 เหรียญ พอมาเป็นผู้ช่วยกุ๊กก็ขึ้นมา10 เหรียญแล้วก็11 เหรียญ ต่อชั่วโมงนะไม่ได้ ต่อชั่วโมงใช่ไหม ทำงานจนอย่างกับเป็นหนี้หมื่นล้านอ่ะอย่างกับทาสอ่ะ สับมะละกอที่5 กระสอบที่ไหนบ้าง ตัวเองนี่ป่วยก็ต้องระวังกลัวป่วยเพราะอะไรค่ายา10 เหรียญค่าหมอ100 เหรียญเนี่ยยุ่งเลย กลับมาเมืองไทยคนไม่รู้โอ้ยมาจากอเมริการวยนะ รวยตายแล้วกระทะกูมันผัดอยู่อย่างเงี้ยคน ผัดเป็นบ้า ลองไปสู้ชีวิตด้วยตัวเองป่ะจะรู้ว่ารวยกะถ้าใครเป็นเชฟนะใครจะรู้ว่ากว่าจะเดินทางมา อะไรแบบนี้นะ มันไม่ได้เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นความอดทนอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียวนะ กว่าเราจะมีผ่านคืนวัน ที่สิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีอะไรและไป10 นิ้วเนี่ยไม่มีเพื่อนไม่มีญาติไม่มีใครสักคน ก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยมากๆไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกเราก็ต้องแลกด้วยแรงกายแรงใจเรา